สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนังวันนี้ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมครับแบงค์กบฏลูกหนังวันนี้เป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งครับจะเป็นคลิปที่ผมจะมาใช้โปรแกรมหรือสูตรบอลราคา1คูณ2กันแต่ก่อนที่จะไปรับฟังและไปดูกันครับต้องบอกครับว่ายินดีกับสมาชิกพี่ๆในกลุ่ม VIP ของแบงค์ด้วยต่อกับแนวทางเมื่อคืนและ 2-3 วันที่ผ่านมาต้องบอกครับว่าโดยเฉพาะตัวบอลเต็งเข้ากันมา 3 วันติดแล้วต้องบอกว่าพี่ๆสมาชิกในกลุ่มถอนกันรัวๆเฮงๆทุกท่านเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ฟังอยู่แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP ของแบงค์กลุ่มฟุตบอล community ที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้อย่าลืมครับ add ไลน์เข้ามาได้ที่ @bank1686 หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้ มาครับวันนี้แบงค์ขอหยิบการใช้โปรแกรมสูตรบอลราคา1คูณ2มาลองเล่นดูครับมาใช้ดูว่าโปรแกรมนี้สูตรนี้ที่ได้มาแบบกับโปรแกรมเมอร์ท่านหนึ่งเป็นพี่ชายของแบงค์เองที่รู้จักกันแล้วบอกเฮ้ยลองเอาไปใช้ดูพี่เขียนไว้เป็นการลงทุนใช้เฮ้ยเอาไป test ให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงมันเข้าตำราไหมกับสูตรนี้ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าสูตรแบบเนี้ยมีในเฉพาะที่ต่างประเทศโดยพี่คนเนี้ยที่เขาเอามาให้ผมเนี่ยเขามาเขียนมาแกะทีละโค้ดทีละตัวแล้วเอามาประยุกต์ใช้เป็นของประเทศไทยนะครับคู่ที่แบงค์จะหยิบมาวิเคราะห์กันวันนี้ขอหยิบบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างฮิเบอร์เนียนเจอกับเรนเจอร์กลาสโกเรนเจอร์คู่นี้ราคาเปิดออกมาครับเป็นกลาสโกเรนเจอร์พวกเขาต่ออยู่ที่1ลูกราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 ราคา1คูณ2ครับอยู่ที่ถ้าฮิเบอร์เนียนชนะจ่ายอยู่ที่ 5.16 ถ้าเรนเจอร์ชนะจ่ายอยู่ที่ 1.56 ถ้าเสมอกันครับจ่ายอยู่ที่ 4.10 เราไปดูโปรแกรม10นัดหลังสุดของทั้งคู่เมื่อเจอกัน10นัดหลังสุดของทั้งคู่เป็นฮิเบอร์เนียนครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้นัดเดียวส่วนอีก2แมตช์เสมอและ7นัดพวกเขาแพ้เรามาดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านฮิเบอร์เนียนมั่ง10นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ5เสมอ2แพ้3ส่วนทางด้าน10นัดหลังสุดของเรนเจอร์พวกเขาชนะ8เสมอ1แพ้1เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสูสีผมใช้คำนี้ได้เลยครับค่อนข้างที่จะสูสีฮิเบอร์เนียนพวกเขาไม่แพ้ใครมา5นัดติดส่วนทางด้านของเรนเจอร์พวกเขาเล่นเป็นทีมเยือนพวกเขาไม่แพ้ใครมา8นัดติดแล้วถึงบอกครับว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะสูสีเลยและยิ่งราคาที่มันเปิดออกมาแค่เรนเจอร์ต่อ1ลูกเนี่ยผมมองว่ามันเป็นราคาที่น่าเล่นสุดๆวันนี้เรามาในคอนเซปต์กับการใช้โปรแกรมสูตรบอลราคา1คูณ2วันนี้ผมเลยจะมาให้ พี่ๆทุกท่านดูครับว่าสูตรบอลนี้โปรแกรมนี้มันใช้ได้ work ไหมมันใช้แล้วมันผลตอบรับเป็นยังไงวิธีการใช้ง่ายขนาดไหนผลคำนวณในการวิเคราะห์แล้วโปรแกรมนี้มันคำนวณมาให้เชียร์ทีมไหนอย่างที่พี่ๆเห็นบนหน้าจอตรงนี้เลยนะครับโปรแกรมคำนวณออกมาว่าถ้าเราเล่นราคาที่1ลูกเนี่ยบอลมันค่อนข้างที่จะ 50-50 ผมใช้คำนี้ดีกว่า 50-50% ที่เรนเจอร์จะชนะเนี่ยมีสูงแต่อาจจะไม่ชนะเรื่องของการมีราคาต่อรองสูตรและโปรแกรมเลยคำนวณออกมาให้อีกราคาหนึ่งนั่นคือราคา 0.75 ซึ่งตัวสูตรเนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยมองว่ามันเป็นราคาที่เรนเจอร์น่าจะรับประทานน่าจะกินน่าจะได้ตังค์ถึงผมใช้คำนี้นะครับ 14% ซึ่งถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าโปรแกรมเนี้ยสูตรเนี้ยถ้ามันมากกว่าประมาณ 10% เนี่ยคุณเชียร์ทีมต่อได้เลยซึ่งราคาเว็บตอนนี้ก็มีเปิดออกมาในราคา 0.75 ซึ่งไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับทั้งตัวเรทราคา1x2หรือแม้กระทั่งตัวโปรแกรมสูตรบอลราคา1x2ออกมาอย่างนี้ดังนั้นครับวันนี้ให้เลือกเชียร์กลาสโกเรนเจอร์มีรับทรัพย์แน่นอนก่อนจากกันไปนะครับพี่ๆท่านไหนที่ฟังจนมาถึงตอนนี้ถ้าพี่ๆอยากได้สูตรโปรแกรมนี้นะครับเข้ามาแอดไลน์เข้ามาหาผมได้เลยที่ @bank1686 หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้เข้ามาว่าเอ้ยอยากได้สูตรครับอยากได้โปรแกรมราคา1x2เอาไปใช้นี้ต้องทำยังไงบ้างทักหาผมได้ตลอด24ชั่วโมงและสุดท้ายครับถ้าพี่ๆท่านไหนที่ดูอยู่แล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยแล้ววันนี้แบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ